ก่อนจะเริ่มต้นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Smart Wheel Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่และข้อมูลอัปเดตล่าสุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถแฮชแบ็กยอดนิยมที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Suzuki Swift 2026 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมการออกแบบที่สดใหม่ภายในที่หรูหราสมรรถนะการขับขี่ที่คล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Suzuki Swift 2026 ยังคงเอกลักษณ์สปอร์ตและกระทัดรัด แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้ทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมใหญ่ขึ้น ตัดกับไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ทันสมัยกันชนหน้าดีไซน์ใหม่เสริมมิติให้ดูแข็งแรงขึ้น เมื่อมองด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ต่อเนื่องลื่นไหล ล้ออัลลอยขนาด 16-17 นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตด้านท้ายออกแบบใหม่หมดด้วยไฟท้าย LED แบบเส้นยาวแนวนอนกันชนท้ายดูหนาขึ้นให้ความรู้สึกมั่นคง และสปอยเลอร์เล็กที่ด้านบนช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวในสไตล์แฮชแบ็ก ภายในห้องโดยสาร Suzuki Swift 2026 ได้รับการปรับโฉมให้หรูหราขึ้นกว่ารุ่นก่อน วัสดุถูกเลือกใช้คุณภาพสูงมากขึ้น คอนโซลหน้ามาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงพร้อมลำโพงรอบคัน มาตรวัดดิจิทัลขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังทรงสปอร์ต เบาะนั่งด้านหน้าออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระนั่งสบายแม้ขับทางไกล เบาะหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น แม้ว่าจะเป็นรถแฮชแบ็กขนาดเล็กแต่ห้องโดยสารถูกออกแบบให้โปร่งและนั่งสบาย ในด้านสมรรถนะ Suzuki Swift 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual Jet รุ่นใหม่ที่พัฒนาประสิทธิภาพการเผาไหม้และลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ให้กำลังประมาณ 90 แรงม้าแรงบิดราว 120 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความประหยัด อีกหนึ่งทางเลือกคือเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้อัตราเร่งนุ่มนวล Swift 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความคล่องตัวในการขับขี่ การบังคับเลี้ยวที่แม่นยำ และช่วงล่างที่รองรับทั้งการขับในเมืองและทางนอกเมือง ด้านเทคโนโลยี Suzuki Swift 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัยล้ำสมัย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และกล้องมองหลังช่วยถอยจอดนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ทุกเส้นทาง ในด้านการใช้งานจริงแม้ Swift จะไม่ใช่รถที่ออกแบบมาเพื่อการลากจูงหนัก แต่ยังคงรองรับการบรรทุกสัมภาระในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี การจัดวางพื้นที่ห้องโดยสารและเบาะหลังที่พับได้ช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบายและความคล่องตัว ด้านความสบาย Suzuki Swift 2026 มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติพอร์ตชาร์จ USB และช่องเสียบไฟครบถ้วนเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่นั่งสบาย การเก็บเสียงได้รับการปรับปรุง ลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและเงียบสงบ สำหรับราคาคาดการณ์ของ Suzuki Swift 2026 จะเริ่มต้นราว 600,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจอยู่ใกล้ 800,000 บาทถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในกลุ่มรถเล็กแฮชแบ็กที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่และความประหยัดสูง ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Suzuki Swift 2026 รถแฮชแบ็กยอดนิยมที่ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตและคล่องตัว แต่ยกระดับดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีให้ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น หากคุณกำลังมองหารถเล็กที่ขับสนุก ประหยัดและครบเครื่องรุ่นนี้คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี อย่าลืมกดติดตามช่อง Smart Wheel Garage ของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ข่าวสารยานยนต์และการเปิดตัวรถรุ่นสำคัญที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า